วันนี้เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันเล่นกันนะนี่ แล้วก็จะปั้นเป็นร้านขายของแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ
นี่พี่ส้มโอได้ปั้นไว้บางส่วนแล้วนะเพื่อนๆนะ
นี่ ใช่ค่ะ
นี่อุปกรณ์ก็มีไม้จิ้มฟันนะเอาไว้เสียบ แล้วก็มีแบบ ทำแบบลูกชิ้นจิ๋ว แล้วก็มีดอกไม้ มีพวกเครื่องใช้อะไรแบบนี้เนาะ
อันนี้
หลายๆอย่าง
ลูกอมค่ะ
อันนี้ปั้นไว้บ้างแล้ว แล้ววันนี้ก็มาปั้นต่อนะ หาอะไรเล่นสนุกกัน
ใช่ค่ะ
อ่าพี่ส้มโอจะเริ่มปั้นแล้วนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะไปเริ่มปั้นเลย
อ่ะแกะเลยครับแกะเลย นี่แตงโมแกะแล้ว โอ้โห
อื
ได้แล้ว
ม
ดูดิ
นุ่ม
พี่ส้มโอเอาดินน้ำมันมาเรียงกันไว้เนี่ย นี่เอามากองรวมๆกัน
นุ่มอ่ะ
นุ่มมันสิ น้องแตงโมบอกว่ามันนุ่ม
พอจะเหมือนกล้วยบ้างไหม
ของใครของมันเลย
มีใครได้บ้างแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นแม่นะคะ
อ่ะปั้นเลยลูกปั้นเลย นี่กำลังปั้นนะ
ต้องเอาออก
โอ้โห แม่ได้แล้วไหนเอามาโชว์สิ เป็นไงเป็นไงกล้วยจิ๋วอ่ะวางวางวางนี่
รวย
โอ้โห
เอาไม้จิ้มฟันให้ด้วย
นี่แม่ทำเร็วมากเลย
ไหนคะ
แตงโมยังเอาดึงออกไม่ได้
นี่ <laughs>
นี่โอ้โห แม่ปั้นได้กล้วยแล้วนะ พี่ส้มโอก็กำลังปั้นใหญ่เลย
แตงโมจะปั้นกล้วยสีเหลือง
ค่ะ
การกล้วยสีเหลืองอีก อ่า ได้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 
ตามจินตนาการเลย
เอาเลยเลย นี่ โอ้โห เป็นไง นี่มีข้อด้วย
จิ้มฟัน
แตงโมจะทำกล้วยม้วน
เอาไม้จิ้มฟันมาด้วย อันนี้ไม้จิ้มฟันจับดีๆนะลูกมันแหลม
ได้เลยค่ะ
อันนี้ โอ้โห
ทำลายทำลาย
มีการแกะ มีการทำลายด้วยนะ
ทำลาย
ทำลายให้สวยงามนะ
ตก
ไม่ใช่ทำลายให้พัง
<laughs>
อ่า เป็นไง โอ้โห เพื่อนผมคิดไม่ออกว่าเขาจะทำอะไรใช่ไหม เออ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวบอกค่ะ
แตงโมได้หรือยัง เออ
กล้วยม้วน
กล้วยม้วน อ่า วางเลยงั้นถ้ากล้วยม้วนอ่ะ
<laughs>
อ่ากล้วยม้วน
และอันนี้ ให้ทายว่าอะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้ให้ทาย นี่แม่ได้อีกอย่างหนึ่งแล้ว แคราย
แครอท
แครอท
เอาแครอท โอ้โห พี่ส้มโออะไรเนี่ย มังคุดเหรอ
ค่ะ
โอ้มังคุดเออได้ได้อยู่ได้อยู่ อ่ากล้วยม้วนของแตงโม
อ๋อ
กล้วยฉาบแล้วแหละ โอเค กล้วยม้วนมันม้วน
อืมก็ก็ม้วนจริงๆไปก็กล้วยม้วนอ่ะ
ก็ม้วนจริงๆด้วยเออ
เออ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวจะลองทำมือ
เออ เสร็จพร้อมเขาเหมือนกันอะได้กล้วยม้วน
ต่อไปเดี๋ยวพี่ส้มโอจะทำพี่ส้มโอจะทำส้ม
ทำส้มอ่ะ
ไม่รู้จะพัง
พี่ส้มโอจะทำอะไรลูกส้ม
ค่ะ
นะทำส้มจะเป็นยังไงมาดูมาดู นี่โอ้ส้ม แล้วดินน้ำมันสีส้มสวยด้วย
กลมบ้องเลย
เออ
แล้วก็ส้มมันจะมีจุดๆๆๆใช่ไหมคะ
เอาคนทำยังไงอ่ะ
ใช่มีจุดจุด ทำก้านแล้วก็ทำใบมาด้วยสิลูก
ไม่ไหวแล้ว
เอา
ทำทำทำไข่ดาว
ทำไข่ดาวแตงโมจะทำไข่ดาว
จินตนาการ
อ่านี่ตั้งใจกันมากเลย จิ้ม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 ด้วยนะ นี่มีเขาเรียกแต่งลายแต่งลาย
ทำ
แตงโมใกล้เสร็จยัง
แม่ก็จะไม่บอกว่าแม่ทำอะไรแล้วแม่ก็จะให้
นี่ทำแบนๆแล้ว
ทำแบนๆแล้ว โอ้โหดู สีเหลืองไปก่อนตามด้วย
ไข่ดาว
สีม่วงไข่ดาวจริงๆด้วยโอ้โห
โห ไข่ดาวแปลกประหลาด
โอ้โหสวยงามอ่ะเอามาวางเลยไข่ดาว ภูมิใจจริงๆเลยทำไข่ดาวได้เลยเห็นไหมเนี่ย วางเลยไข่ดาวนี่ไง นี่กล้วยม้วนก็มีไข่ดาวก็มา เออ
อยากทำโคลามา
เออ ชัดชัดมากไข่ดาวชัด
แม่หนูจะทำโคลามา
อาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะไอ้ไข่ตรงกลางเป็นสีม่วง แต่ไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้
ตามจินตนาการเลย
เออเออใช่แต่ก็สวยดีก็ดูดูออกอยู่นะว่าเป็นไข่เนี่ย
อ่าแล้วอันนี้อะไร
อ่ามาแล้วของแม่เสร็จอีกอย่างหนึ่งแล้ว
อันนี้อะไรลูก
แม่หนูขอดูหน่อย
อ๋อ
อันไหน
อะอะไรลูกอ่งุ่นนั่นเ
องุ น
หนูจะทำองุ่น
อง
เออ
โอ้โห
<laughs> ทำไป
แตงโมเห็นแม่ทำองุ่นสวย ก็จะเอาองุ่นบ้างก็ต้องรอดูว่า องุ่นของแตงโมจะเป็นไงพี่ส้มโอโอ้โหมีเขาแล้วเนี่ยส้มโอ้โหมี
นี่มันเป็นแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ลูกเสร็จแล้วมีใบไหมลูกใส่ใบไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าหาใบไม่เจอ
อ่าส้มของพี่ส้มโอได้ส้มนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โห
ต่อไป ตามชื่อเลยค่ะพี่ส้มโอชื่อส้มโอใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ส้มโอจะทำส้มโอค่ะ
ตอน ส้มโอก็ต้องเป็นลูกเขียวๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าใส่
ต้องต่อกันแบบนี้
ทำก้านแล้วก็ใส่ใบด้วยก็ได้
ต้องต่อกันแบบนี้
อันนี้แตงโมทำอะไรอ่ะ
ก็ทำองุ่นไง
ทำอะไรนะ
องุ่น
องุ่นเออเออใช่แล้ว โอ้โห
<laughs> สวยมากแต่ว่าแต่ว่าดูไม่ออกเลย
อ่าเป็นไง ดูการปั่นปั่นแป๊บเดียวได้แล้วนี่
เหมือนแตงโมมากกว่าค่ะของพี่ส้มโอ
กำลังประกอบเป็นพวงนะ
นี่ไง
โอ้เออใกล้แล้วใกล้แล้วนี่องุ่นของน้องแตงโมนะใครปั้นเนี่ยองุ่นเนี่ย แตงโมปั้นอ่ามาเทียบกัน
นี่ค่ะพี่ส้มโอก็ทำเสร็จแล้ว
องุ่นนี่องุ่นของน้องแตงโมนะแล้วมาดู
นี่พี่ส้มโอทำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
มาเทียบกับองุ่นของแม่นะโอ้โหน้องแตงโมสวยกว่าเยอะเลย
เพื่อนๆคะนี่อันนี้พี่ส้มโอก็ทำเป็นสตรอเบอรี่กับองุ่นเอ้ย
อันนี้ สตรอเบอรี่กับ
ต่อไป
กับส้มโ
ส้มโอ
ต่อไปเราจะทำ
อ
ที่ส้มโอได้ได้สองอย่างแล้วนะ
กล้วยจิ๋ว
จิ๋ว
ดูสตรอเบอ
ล้อเล่นเรา
ต่อไป
รี่อ้าวโหนี่
จะทำงูแหละ
สวยจริงสวยจริง
ต่อไปพี่ส้มโอจะปั้นดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบนะวาเลนไทน์วันนี้ดอกกุหลาบได้แล้วงูนี่งูนี่นี่นี่อันนี้งู โอ้งูใช่ใช่ใช่ โอ้กระดึบกระดึบมาเลย
กระดึบกระดึบนั่นมันหนอนมั้งคะ
เอ อ อ่ะกำลังปั้นไปเรื่อยๆนะดูว่าจะได้อะไรบ้าง
พ่อถ่ายงูเลย
เออ
ต่อไปนี่จะทำลูกอม
แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามให้ช่องพี่ส้มโอด้วยกดถูกใจกดติดตามถ้าแชร์ให้ด้วยก็ดีนะเพื่อนๆนะ
ต่อไปจะทำลูกอมเลย
ฟักทอง
นี่โอ้โหมีฟักทอง โอ้โหนี่
ฟักทองแตงโมลำไยชัยโยโหหิว
เป็นไงเพื่อนๆฟักทองสวยไหม
อันนี้อันนี้ไม่ได้
เออ
สวย
ทำ
เห็นไหมเนี่ยแต่ละอย่างนี่โอ้โหใช้เวลาไม่นานนะ
ไม่นาน
ได้หลายอย่างแล้วเนี่ย มารวมๆกับกองนี้นะโอ้โหสวยสวยทำดอกกุหลาบ
ตรงกับวันวาเลนไทน์
โอ้ วันนี้วาเลนไทน์พอดีเลยแม่ไม่ลงทุนนะครับวันนี้ก็จัดมา หนึ่งดอก
หนึ่งดอก
โอ้โหอันนี้ตั้งใจมากเลยอะ
เอางูอีกตัวเป็นเพื่อนกัน
ทำงูอีกตัวโอ้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เออพ่อก็ว่าอยู่ว่ามันตัวอะไรงูอันนี้งูนะดูให้เป็นงูนะเพื่อนๆนะ
ถึงมันจะดูไม่ออกก็เถอะ
นี่ น้องแตงโมสามขวบนะทำงู กับองุ่นนะ
ต่อไปก็
นี่
แค่นี้ก็
จะทำ
ส่วนอันนี้พ่อ
เก่งแล้ว
ไอติม
ทำเองนี่งู เป็นไง
<laughs>
มันเป็นจริง
เขาเป็นงูงูตุ๊ดนะเพื่อนๆนะเพราะมันเป็นสีชมพู
เงื้อ งูตุ๊ด
พี่โอ
เออ
เอ้า
โอ้โหนี่ได้เยอะแล้วเนี่ย
เอ้ย
นี่ค่ะ
โอ้โห
พี่ส้มโอก็กำลังทำดอกกุหลาบเหมือนกัน
อือหือ
แต่เป็นดอกกุหลาบในวิธีที่ยากหน่อย
ดู สีสันสวยงามนะ
น่ากิน
ดูดินน้ำมันแล้วก็ แบบนิ่มกำลังดีเลย เล่นเสร็จก็ไปล้างมือกันด้วยนะน้องๆนะอย่าไปจับอาหารกินนะสกปรกครับ ต้องไปล้างมือล้างอะไรให้เรียบร้อยนี่กุหลาบเออสวยสวยสวยกุหลาบสีม่วงหายากด้วยอ่ะเสียบไม้ใส่ใบไม้สิลูกมันจะดูแบบอือหือ
ได้ค่ะ อืม
โอ้โห
โอ้ ขอขอ ขอมาจิ้มฟัน
สวยนะเพื่อนๆพี่ตโมก็เก่งนะเนี่ยเห็นไหม นี่ก็เสียบ เสียบเป็นก้านมันเนาะ หันหน้ามาเนี่ยลูกเอาส่องให้เพื่อนๆดูโอ้สวยสวยสวย สวยนะสวย
แล้วก็ต้องใส่ใบไม้ด้วย
ใส่ใบไม้ด้วย หน้าปั่นปั่นเออ ทำใบไม้นะ นี่เห็นไหมบีบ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 หน่อย ป้าบเข้าไปโอ้ สวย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 
ต่อไปดงจะทำลูกอมยิ้ม
เออแต่ใบไม้มันใหญ่ไปนิดนึงใส่กี่ข้างดี
<laughs> สองค่ะ
สองข้างนะ โอ้นี่เห็นไหมกุหลาบก็เสร็จแล้วสวยใส่ใบไม้ไปก็สวย
ต่อไปดงจะทำอมยิ้มลูกยิ้ม
อ๋อแตงโมจะทำอมยิ้ม ส่วนพี่ส้มโอก็ไล่กุหลาบแล้วมาวางเสียบคู่กับของแม่เลยโอ้โหเป็นไงน้องๆเอ
ตายเสียบไม่ได้
อ
ไม่เสียบให้หนูหน่อยค่ะ
เออสวยสวยสวย
ปาดหน้า
เออสวยสวยสวย
ต่อไปพี่สมโอจะปั้นค่ะ
แตงโมล่ะ อันนี้กำลังทำอะไร แตงโมกำลังทำอะไรอยู่ ยังไม่บอกนะปล่อยให้งง นี่เห็นไหม ดูดูอมยิ้ม อมยิ้มมีลูกตาด้วยเหรอ
ไม่ มันจะทำอมยิ้มยิ้ม
อ๋ออมยิ้มยิ้มนะ
อมยิ้มยิ้มอะไร
ที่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 มันยิ้ม
อืมอ๋อเออเข้าใจเข้าใจ
<laughs> เข้าใจ
อมยิ้มอมยิ้มที่มันยิ้มนะตามนั้นแหละ
<laughs>
อ่าพี่ส้มโอก็ทำดอกไม้อีกแล้ว
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบวาเลนไทน์ต้องเน้นดอกไม้นี่ดอกไม้ไหลโอ้โหสวยนะเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
นี่พี่ส้มโอสองอันของแม่สองอันสามอัน
จะทำ มันจะ
เอ
อ่าแม่จ๋าปักให้หนูหน่อย
อ นี่อันนี้ของพ่อเนี่ยเนี่ยอันนี้มนุษย์ต่างดาวของพ่อ ของพ่อมีนี่นี่ แล้วมีงู แล้วก็มี หมา นี่ของแตงโมมีมะม่วงมีองุ่นมีงูสองตัวนอนคู่กัน
พ่อ
อันนี้แครอทค่ะแครอทแครอท
พ่อคิดว่าเป็นตะเกียบตอนแรกแต่เขาบอกเป็นงู แครอทนะ มีปลาหมึกตัวเขียวๆนะปลาหมึกนะ ไข่ดาวแล้วก็ไอตัวแดงๆนี่อะไรลูก อันนี้ตัวอะไรโมตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวอะไรแตงโม
เออไม่บอกน่าจะพ่อเดาน่าจะเป็นเกี๊ยวห่อกุ้ง ดูเลยเออเออเกี๊ยวห่อกุ้งดูเลย
กุ้งห่อเกี๊ยว พี่สมูว่าน่าจะเป็น
โอเค อ่าใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรดี
หนูของแตงโมเสร็จแล้ว
ดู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 ความสวยงาม
พ่อ หนูของหนูเสร็จแล้ว
อันนี้สร้างอะไรลูก
หนู
ฮะ
หนู
นึกว่าลูกออส
อ๋อหนูโอ้ที่เหลืองๆตามันนะ มีหางด้วย
ส้มส้ม
เออดูดีๆเหมือนปลาช่อนเหมือนกัน โอเค นี่สวยงามสวยงามนี่รวมๆแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ สวยไหม สวยไหม
สวย
โอ้โหนี่ไปทำเล่นกันได้นะ ได้สนุกสนานกัน เสริมทักษะด้วยเนี่ยฝึก ศิลปะด้วยปั้นแต่งสวยงาม โอเค วันนี้ พี่ส้มโอลาไปแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้พี่ส้โมด้วยนะคะที่ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
เสร็จแล ว
จ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับอย่าลืมกดติดตามนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
พ่อ